โอเค สวัสดีครับ เราอยู่กัน หลังปีใหม่แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรี อำเภอแก่งคอยครับ ผมมาเซเว่นครับ ทำมาเซเว่นอะไรที่ไกลขนาดนี้จากบ้าน ไม่มีเซเว่นหรือไง เซเว่นแถวบ้านมันเดินเดินนะ ไม่ใช่ละ ผมมาเติมน้ำมันแถวนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ภาคอีสาน สักที่หนึ่ง ไป let's go
ผมเดินทางบนถนนมิตรภาพนะครับ จากแก่งคอยมวกเหล็ก ผมก็มาที่ปากช่อง นครราชสีมานะครับ ด้านขวาของผมนี่ก็เป็น ทางด่วนที่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนที่เขาทำเป็น แบบมีโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ เป็นเขื่อนที่ยาวแล้วก็ ใหญ่มากในช่องเขา ตรงนี้นี่เองนะครับ ซึ่งวันนี้นี่เองเราก็จะ มาเจอกันที่ จังหวัดนครราชสีมา
อ่าโอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าเป็นจังหวัดโคราชเมืองย่าโมนะครับ ตอนนี้มันคือภาคอีสานนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลา ของ ไปปลายเดือนกุมภาแล้ว แต่ว่า ยังไม่หมดหน้าหนาว นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของ หน้าหนาวฤดูหนาวกำลังจะหมดไปนะครับ ช่วงนี้มันยังไม่หมดนะครับ ปีนี้อยู่นานมากๆครับผม คือตอนนี้คือผมหนาวมากนะครับ อากาศก็อย่างอย่างเย็นเลยครับ ผมอยู่ ริม เขาเรียกว่าอะไร อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ ครับก็ที่นี่ก็เป็นอ่าเหมือนหมวดทางหลวงชนบทนะครับ เอาไว้ให้จอดรถพักนะครับ แต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่ากับบางที่ครับ เพราะว่าบางที่นี้มันจะมี
หน้าตะวันออกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลขสอง
ที่แบบให้เราพักด้วย แล้วก็หมายถึงนอนพักนะครับ กลางคืนแล้วก็มีไฟฟ้ามีแบบห้องน้ำอะไรให้ใช้นะ ผมว่าที่นี่จะไม่มีนะครับ ดูดิ แต่ว่าเราไม่ได้พักที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกนะครับ สู่ภาคอีสานแล้วนะครับ ตอนนี้ Nus Explorer เขาก็จะมาสำรวจกันที่ภาคอีสานนะครับ ว่าในช่วงที่อยู่ปลายฤดูหนาว ทุกคนจะเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับผม กว้างใหญ่และยาวใหญ่มากเลยแต่ดูรกๆร้างๆไงไม่รู้ที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ก็ที่พักของเราในวันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็คือก็เป็นนี่แหละ อีสานเนี่ยแหละ อ่า โคราชเนี่ยแหละ
ร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสอง
ดูรกร้างไงไม่รู้ที่นี่ ไป let's go
ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากริมเขื่อนลำตะคองนะครับ เพื่อจะวนขึ้นมาบนเขายายเที่ยงนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนี่เองที่ผมมาเขายายเที่ยงนะครับ เขาบอกว่าที่นี่นั้นลมแรงมากนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ มีกังหันลมใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ ว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างครับ แล้วก็มันจะมีอ่างเก็บน้ำหรือมีอะไรอยู่ด้านบนเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ เคยดูแต่ในรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีอ่าที่จุดที่เขาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนว่าเราได้เข้ามาเที่ยวในตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวัดอ่าอุณหภูมิครับ ลงชื่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลงชื่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่จอดรถกันนะครับ ใต้ต้นไม้เนี่ยแหละ น่าจะง่ายสุด
เราอยู่กันที่ กังหันลมเขายายเที่ยง ตอนนั้นตอนนี้ไม่เที่ยงนะครับ ตอนนี้บ่ายๆนะเนี่ย เราก็มีรถขับด้วยเหรอ โอ้โห โคตรเทพเลย แต่เราต้องเดินแล้วล่ะ แดดร้อนมาก ไป ไปดูกันดีกว่า ทุกคนดูดิครับ มันเป็นไอเนี่ย เหมือนเป็นสไลเดอร์ลงไปเลย อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงหรือเปล่า ตอนนี้เราได้อยู่บนเขายายเที่ยงแล้วนะครับ ไป ไม่รู้ว่ามาตอน เย็นๆจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ หรือจะมาตอนเช้าดี แต่ว่าตอนเช้าก็ ก็โอเคอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราต้องหาที่พัก เขายายเที่ยงเนี่ยแหละ เราจะพักที่ไหน มันมีรีสอร์ทให้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไม่ได้หาข้อมูลมาที่นี่เลยนะ ดูแต่รูป อันนี้เป็นทริปมั่วซั่ว อยากจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพามาดูวิวของ อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ โหมดกล้องใหม่ไม่รู้มันกันสั่นหรือเปล่า โหมดนี้ ก็ถ่ายไปก่อนนะ นี่เป็นป้ายไฟครับกลางคืนเราก็จะเห็นเป็นรูปกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ใช่หรือเปล่าวะ อะไรวะนะเขียนว่าอะไรอะ แนวสายไฟไม่เห็นมีเลย โม้เนี่ย เห็นมีสายไฟเลย ไม่ใช่ผมเดินไปโดนไฟช็อตนะ โหดูดิครับ งั้นโอ้โหวิวข้างล่างอย่างอลังการ เมื่อกี้เราก็ขับรถ มาจาก ฝั่งด้านล่างนี่แหละ ดูดิครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงาม วิวอลังการ อุ๊ย นั่นตัวอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้อะ อยู่ในน้ำ ไดโนเสาร์หรือเปล่า ดิ ผมไม่ได้ไปฝั่งนู้นแน่เลย เอ๊ะหรือว่าผมมาจากฝั่งไหนไม่รู้เนี่ย ผมว่าจะมาจากฝั่งลากหรือเปล่า เนี่ย ไม่ใช่ดิ หรือผมมาจากฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมั้ง หรือฝั่งนี้ โอ้ ช่างมันเถอะ ภูเขานี่เป็นสันๆแบบนี้นะ หนึ่ง สอง เนี่ย อันนี้ก็เป็นสันอีกแล้ว เออ สันเยอะมากเลยครับ กังหันลม นี่ไง ถนนที่เรามา โอ้โห แล้วตรงนั้นคือ เหมือนเขาทำร่มเอาไว้ในน้ำอ่ะ หรือเป็นต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้ที่ยื่นลงไปในน้ำ แล้วตรงนั้นก็เป็นเกาะแก่งอะไรเนี่ย เห็นไหม ดูนะ มันเบลอ โอเค มันเบลอ มอง มันจ้อง กล้องมัน เอ ไอ มันจับที่นิ้วผม อ่า นี่นะ อันนี้เป็นจุดที่เป็น ทางที่เราวิ่งมา ไม่ใช่ทางด่วนด้านบนนะ ลงไปข้างล่าง ที่ เอ ไอ มันจับมือผม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทางด่วนด้านบนนี้นะ ต้องลงไปข้างล่างอีก ก็คือเส้นทางที่เราวิ่งมา ทางด่วนนี่ก็คือไปไหนไม่รู้นะ แต่ว่ามอไซค์ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่า ประเทศนี้ผู้บริหาร ไม่ได้ขี่มอไซค์ นี่นกแอ่นกอะไรนกนางแอ่น ที่ทำเป็นรังนกอ่ะ นะ พระพุทธรูป ปางนาคปก กังหันลมฝั่งนี้ใกล้ๆนะครับ ก็จะเริ่มหมุนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกังหันลมฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ดูดิ ตรงนั้นดิ คือมันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากนะ น่าจะใช้ในการแบบทำประมงที่อยู่อาศัยของคนใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ พระพุทธสิริสัตราชนะหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ พระพุทธสิริสัตราชหรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ จำลองที่ประดิษฐานบนเขาลูกนี้ เป็นพระพุทธปฏิมาปรางสมาธิ หน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้วนั่งอยู่บนพระยางูทั้งเจ็ดตัว ขนาดรองรับเป็นบัลลังก์ให้กับองค์พระ โอ้โห ยาวมากเลย ทุกคนอ่านเอา ยูฮู ในกล้องนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่านี่อลังการมาก ที่บนนี้นะโอ้โห นี่ พัดลมนะครับ ใบพัดกังหันลม ใหญ่มาก ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะมีเสียง เหมือนตอนที่เราไป เอออะไรนะ เขาค้อหรอครับ ผมพกไมค์มา ไมค์ที่ช่วยลดเสียงลม ไม่เป็นไร ถ้าลมมันแรงจนเกินไป เดี๋ยวเราก็จะตัด ทิ้งให้หมด แล้วเอาเสียงพูดเราใส่อย่างเดียว เราได้เดินมา จนจะสุดเอ บ่อพักน้ำด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่พักกัน คืนนี้เราก็จะ น่าจะพักแถวนี้แหละ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ คือเราไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะว่า เมฆ หมอกอะไรมาบังเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่เห็นอะไรละ น่าจะสวยมากนะตรงนี้นะ ถ้าแบบว่าพระอาทิตย์ตกไปแบบสุดๆไปขอบข้างล่างเลยนะ ตอนนี้มันอยู่ประมาณตรงนี้พระอาทิตย์ นะ ยังไม่ตกมานี่นะ ดูดิ ส่วนฝั่งนี้ เมฆหมอก โอ้โห ตรงนี้หนาวสั่นเลยครับ ปวดฉี่ ดูภาพวิวตก วิวตกอะไรล่ะ วิวพระอาทิตย์ตกก็มองไม่เห็นเพราะว่าเมฆมาบังหมดเลยเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเมฆหรือเป็นหมอกอะไรแต่ตอนนี้หนาวมากเลย เราอยู่บน จุด กลางเต็นท์ เสาสัญญาณททบห้านะครับ วิวข้างหน้าก็เป็นเขื่อนลำตะคอง แล้วก็เป็นถนนสายมิตรภาพ อ่า ที่เรา ที่เราเดินทางมาที่นี่นะ เป็นเส้นทางที่เปิดสู่ภาคอีสาน ดูวิวครับอย่างสวยครับ ตรงนี้ก็เป็น น่าจะสามารถ กางเต็นท์ได้ด้วยนะ นี่กางเต็นท์บนบนแคร่บนอะไรนี่นะ แต่ว่าต้นเนี้ย ต้นนี้มีมดนะครับ มดเริ่มเทิมเลย ตอนนี้วิวไม่ค่อยไอ้นี่นะ เพราะว่ามีต้นไม้บัง โอ้ตรงนี้ไม่แจ่มเท่าไหร่ เออ เรามาดูวิวตรงนี้ อันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ต้นไม้มันบังของตรงที่ผมอยู่นี่ก็พอใช้ได้ผมว่า ผมว่านะ แสงใกล้จะหมดไปละ ตามมาทำไม ยังไม่ว่าง โอเค ก็ทักทายจริงๆหลังจากที่เราจบทริป ที่ไป ภาคเหนือเชียงใหม่แล้วก็เดินทางกลับมานะ แล้วก็ไปแวะอุทัยทีหนึ่ง ทริปนั้นก็ ไม้กันสั่นหาย ไม่รู้หายไปตอนไหน น่าจะหาย ตรงไอ้เนี่ย หมู่บ้าน แม่สานะ ไม่รู้หล่นตอนไหนเหมือนกัน น่าจะหล่นก่อนวันที่กลับวันหนึ่งอะผมจำได้แล้ว ตรงนั้นก็เป็นฝั่งของเขาใหญ่นะครับ บนเขาใหญ่ก็อาจจะมีหมอกปกคลุมไปทั่ววันในวันนี้ และช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่อากาศที่จะเย็น ที่สุดของเดือนกุมภาแล้ว แล้วก็จะเป็นช่วงสุดท้ายที่ อากาศจะเย็นของประเทศไทยนะ พอหลังจากนี้ประมาณอีก สองสาม วันนี้ก็คืออากาศจะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ร้อนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเข้าสู่หน้าร้อน ของปี สองพันยี่สิบสอง ลมแรงบรรยากาศก็ค่อนข้างของเรา ดูดิ มา